กับแก้มมาแล้วค่ะเพื่อนๆมา จวดจวดเสียงพิณเสียงแคนวันนี้จะยำวุ้นเส้นใส่หม้อ <laughs> ไม่ใช่ใส่กุ้งสดนะคะสะระแหน่จากสวนค่ะสะระแหน่จากสวนนะคะ จัดผักใส่ถาดเอาไว้แล้วค่ะมะเขือมาไอไม่ใช่มะเขือ แตงเลยอยู่ลูกเดียวยำหม้อมึงดู มาดูมึงดูพริกน้ำปลาพริกสด หอมหัวแดง มะนาว มะนาวมาดูยำวุ้นเส้นกับ Vivi มายำหม้อยำหม้อค่ะ มาเด้อมาเด้อกุ้งตัวตัวโตยำวุ้นเส้น เมี่ยงกุ้งเมี่ยงกุ้งไหมยำยำตำตำยำยำมาเลยค่ะ จวดจวดมาเลย กับแก้มมาแล้วยำหม้อยำหม้อมะนาวใส่มาเลย น้ำปลามะนาวเหยาะอันนี้ออกดำๆเหยาะน้ำปลาร้าลงไปอุ้ยก็เป็นแต่แซ่บแต่ Vivi ว่าสั่นเดี๋ยวจะตักบีบมะนาวแล้วก็จะชอบวิตามินซีสูงๆบีบมะนาวล้างมือให้สะอาดบีบลงไปอีกค่ะบีบลงจดจวดลงไปโลดลงก้อยกุ้งบ่สันบ่แม่นยำวุ้นเส้นใส่กุ้งตัวโตๆนะหนูชอบชอบสะระแหน่ก็ใส่ลงไปโลดค่ะสะระแหน่ก็ใส่ลงไปจวดๆแล้วบ่อึดบ่อยากสะระแหน่ปลูกกระถางเดียวก็กินไม่หมดแล้วไปตักใส่เสิร์ฟใส่จานจ้าจวดจวดมาเลยคนอีสานมักยำกับแก้มมาแล้วค่ะยำหม้อยำหม้อเดี๋ยวไปเทใส่ถาดให้นะคะแป๊บหนึ่งก็อยากใส่หอมก็ใส่ไปนะคะจุดจวดมาแล้วไปเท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 ใส่ถาดนะคะจวดจวดมาเลยค่ะเสียงพิณเสียงแคนมาเลยไปเด้อยำหม้อยำอุ้ยเปรี้ยวปากมาดูสิสะระแหน่จากสวนอ้าวเด้งไปเด้งไปเด้งไปไปเทก่อนไปเทก่อนโอ้ยเปรี้ยวปากเครื่องเน็ตยำหม้อมันถึงไม่กระเด็นกระดอนค่ะลวกเส้นลวกวุ้นเส้นแล้วก็ไปเลยค่ะไปเทลงเลยห่อนๆไหมคะกุ้งตัวตัวตัวเบ้ยมาเด้งมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยไปน้ำแตกน้ำแตกน้ำยังแตกวิวีน้ำลายน้ำลายเพราะมันน้ำเอียงนี่ป้าดจวดจัดมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยหอมใส่หอมใส่สะระแหน่เยอะๆป้าดโถ ปาสิโทปาสิโทบักโม่บักแตง มาดูมาดูมาดู แซ่บอีหลี มาดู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  หอมหัวแดงก็ใส่ไปอีกหอมไม่ต้องไปเสียดายหอมหอมมีเยอะค่ะ ใส่หอมหัวแดงดูสิ มาเด้อมาเด้อมาเด้อสะระแหน่กินกับสะระแหน่ก็แซ่บค่ะย่ำ อุ้ย น้ำลายแตกใครอยากใส่ถั่วก็โรยด้วยถั่วก็ได้ค่ะโรยด้วยถั่ว โรยด้วยถั่วลิสง ป้าดคือเป็นตาแซ่บแท้รีวิว <laughs> ใส่จวดใส่จวด กับแก้มมาแล้วจ้าไปดูอ้าวอ้าว จวดไปจวดไปดูสิ ยำใส่ผักเยอะๆใส่สะระแหน่โรยด้วยถั่ว ยำวุ้นเส้นกุ้งสดนะคะ ไปเลยยกไปเป็นถาดเลย ร้อนๆดูวุ้นเส้น น้ำลายออกไหมพี่น้อง น้ำลายออกมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวเอาสองมาซิมเบิ่งกันนะ เดี๋ยวจะชิมให้ดู ป๊าด กับแก้มมาแล้วจ้ายกไปเป็นถาดเลยโอ้ยวุ้นเส้นไหม เส้นเหนียวหนุบๆดูสิเส้นเหนียวหนุบๆ กราสนูดเดิลยำยำ มิคเวต น้ำลายก็แตกอดบ่ได้ไปละไปละ จวดจวดไปเลย ยกเป็นถาดไปเลยค่ะ อ้าวแล้วแล้ว จุดจวดใส่จวดมาแล้ว น้ำลายแตกน้ำแตกน้ำแตกน้ำแตก มาเลยค่ะเพื่อนๆ